ภาษาลาหูเหลืองเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็เลยที่
อันนี้คุณย่าจะทำแบบดิบหรือแบบสุกอะครับ แบบดิบนะเป็นการทำลาบที่แปลกมากเลยอูคำ ใส่เครื่องเทศหมดเลยอ๋อเขาเอาผักที่อูเด็ดอ่ะ คือใส่ไปทีเดียวเลยแล้วก็สับนะที่อยากเป็นเขย ลาหูเหลืองนี่มิจะโอเคไหมนี่อูคำยิ้มเลย
ใส่เยอะๆคุณย่า
ของแซ่บเดี๋ยวผมชิมกันนาบีก่อนนะครับนะไม่ให้ตัวย่อยกินแล้วแต่ตัวย่อยไปเข้าน้ำรอบที่สี่ดิบๆโชว์กันนะครับ
ก็กินเดลิโซก่อน
คือเวียนนี่เนี่ย
มันเจ้าเจ๊
รสชาติก็คือ
คือวิ่งอะไรเนี่ย
ลาบ อร่อยมากอู น้องนามิเดี๋ยวจะไปส่งบ้านน้องแล้วนะ น้องบอกว่าอยากจะทำอะไรพี่กินนะเมื่อกี้ ลาบสูตรลาหูเหลือง แต่ว่าพี่ต้องไปซื้อหมู ก็ซื้อเครื่องปรุงเครื่องเทศซื้อพริกลาบ พริกลาบพอดีของเพื่อนหมดจัดเราต้องไปหาซื้อใหม่เดี๋ยวเอาหนูจะทำให้กินได้อยู่เนาะ จ้ะเป็นใครทำหนูหรือคุณแม่หรือคุณป้าคุณย่าคุณยาย ได้จ้ะงั้นเดี๋ยวพี่ไปซื้อของก่อนเนาะเดี๋ยวรอนี่นะ โอ้ยไปไปไปแล้วรถมา ตอนนี้ผมเดินทางจะไปส่งน้องแล้วคันนี้น้องบอกว่าอยากจะ
นำเสนอ
นำเสนอลาบลาหูเหลือง ก็เลยมาตลาดกันก่อน เป็นตลาดบ้านๆนะครับแต่ว่าหาเนื้อเจอหรือเปล่าไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องรอชมบรรยากาศ <laughs> ดูปลาดูปลา โอ้ยปลาไหล ปลาไหลปลาไหลเขาทำอะไรกันอยู่นะ
ซื้อไปฝากลุงเด่นไหม
ที่ตลาดบ้านเขาก็มี
อ๋อ
โอ้ปลาก็มีว่ะ ดูกันครับจะมาดูเนื้อหมูไม่รู้มีเปล่า
หมู
ครับ
ตอนไหนคนไหน
อ๋อไปไปไปอ๋อเป็นตลาดบ้านๆไก่บ้านก็น่ากินว่ะ
ไม่แน่ไก่บ้านไหม
ไก่บ้านก็ไก่น่าจะเป็นไก่แก่ไหมเนี่ย ตลาดบ้านๆดีนะมีข้าวด้วยอ่ะ มีผักอะไรผักบุ้ง
ยอดมัน มันแก้ว
ยอดมันแก้วอ๋อมีขายนะ ขอดูนะครับมีไข่ ปู มีผักกูดแล้วก็จะมีอะไรเนี่ย
หนังหมู
หนัง
ต้มยำก็ได้
เป็นหนังอะไรครับคุณยายเป็นหนัง
หนังหมูหนังอะไรครับ หนังวัว
วัวโอ้เผางี้นะตลาดเล็กๆดีอันนี้ตลาดอะไรครับคุณยาย
วัว
บ้านอะไรครับเนี่ย บ้านอะไรครับ เหรอ
ปลาเข้าปลาเข้า
บอกมันมาเขาเดี๋ยวมาดูหมูก่อนจะซื้อหมูหน่อยครับ แคบหมูก็น่ากินอูกับแก้ม
กับแก้มแค่หมูอร่อย
เนื้อหมู
เห็นแล้วก็จะมาซื้อเนี่ยขายยังไงครับเนื้อหมู
หมูก็มีแค่หมูก็มี
หนึ่งหนึ่ง
<laughs>
อ๋อติโถ
ป้าโถ
เดี๋ยวซื้อ
สมุดเงินสมุดเงินทั้งนั้นเลย
เนื้อหมูโลเท่าไหร่ครับเนี่ย
50 บาท หมูคนเดียวลุง ถุงนี้30
ว่าเนื้อหมู
นี่ค่ะเนื้อหมูค่ะ
เนื้อหมูโลละ 200
โอ้ โอเคค่ะคิดว่าห้า
ใจ ใจอยู่กับสมุดหมดแล้ว
เอาให้ครึ่งโลครับ
เอาอะไรครับเอานี่หรือเอานี่
อู
เอาตัวนี้
เหมือนกันชิ้นเดียวกัน
เอาเลยครับมีไส้อั่วเลยเนาะ
ไส้อั่วก็มี
ไอ้ถุงละ50 บาทนี้ใช่ไหม อันนี้ถุงด้วย แล้วเครื่องชุดลาบอยู่ตรงไหนไม่รู้ตลาดเลยบ้างมีต้นหอมผักชีอยู่มีผลไม้อยู่มีแค่นี้เองตลาด บ้านเลยนะ
บ้านตลาดอะไรคะเนี่ย นอกปากเขา
น้องพอเขา ไม่เคยได้ยินเลยแต่ว่าบ้านๆดี หูใจตังอัว
100 บาทใช่ไหม
ไม่มีแค่หมูด้วย
150
แค่หมู50
ซื้ออย่างอื่นได้ปะ ตรงนี้มีไก่ด้วยครับไปดูไก่ ไปดูผัก อันนี้จะมีผักนะครับแล้วจะมีไก่ขอดูหน่อยนะครับ <laughs> ขอดูตรงนี้หน่อย มาโถ ไก่บ้านนะเนี่ย
ไปบ้านเจ้า
อันนี้หวายเนาะ
เอาไว้เจ้า
มีเห็ดด้วยมีของหวานต้นสนใจอะไรบ้างอันนี้แหนมส้มใช่ไหมครับ
จิ้โซหมูจิ้โซควาย
จินส้มโมที่นี่เขาเรียกเป็นจินส้มไม่เคยกินจินส้มควาย เอาไหม
ส้มกล้วย
เอาไหม โอ้พูดชัดมากเลย
ทุกคนเบิ่งหน้า ไม่อยากเว้าเลย
<laughs> เขาว่าอีสานมันจะอีสานครับ
ไม่อีสานนี่ข้าวอีสานนี่แน่แม่เนาะ
นี่เอาไหมอู
ฮะ ค่อยอิ่มหรือค่อยกินอย่างบ่ลง
เอาไปงั้นไปดูผักก่อน
ไก่อบฟาง
ไปดูผัก ทำเมนูลาบนะครับ นู่นอูอันนู้นเลย เดี๋ยวไปดูเครื่องไปดูว่ามีพริกลาบอ่ะเนี่ยหาพริกลาบไม่เจอเลยอ่ะ เขากำลังคิดเลขกันอยู่ป
ปลาดุกนา
ลาดุกดุกเลี้ยงเปล่าครับ
กิโล80ลูก
ถ้าไปย่างนี่
ประเดี๋ยวเนี่ยมันก็จะเป็นปลาเลี้ยงหมดนะปลาหาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอ่ะ
ปลาดุกเลี้ยงเหรอครับ มันบ่ค่อยมีละ
เป็นปลาเลี้ยง
ปลาเลี้ยงแต่คนอดอาหารมันไม่ได้
เอาใครไปซื้อพริกลาบไม่เป็นไรเดี๋ยวไปซื้อพริกลาบเอาซื้ออันนี้ไป
สาระแหน่มีไหมไม่มีอะ
แต่ไม่ได้อาจจะเก็บได้เอา2 มัด มันต้องใช้มะนาวไหมโอ
มะนาวหนึ่งถุง
มะนาว พริกลาบนะโอเคเดี๋ยวซื้อของก่อนนะครับก็น่าจะได้ของใกล้เคียงราคาแต่พริกลาบเราไปซื้อที่ร้านค้าได้นะครับไป กลับเข้ามาในครัว ของบ้านน้องนะครับ นาบิซึ่งนาบิก็บอกว่าเดี๋ยวคุณย่าจะทำ ลาบของคน ชนเผ่าลาหูเหลืองให้เราได้เห็นนะครับ ซึ่งเครื่องเทศเนี่ย คุณย่าก็จะมีพวกตะไคร้อะไรเงี้ยที่บ้านเขาก็มีอยู่นะครับ แล้วก็ พวกที่เป็นพวกผักที่พอเก็บได้ก็จะเก็บนะครับ แต่ว่านาบีเนี่ยเดี๋ยวจะไปแต่งตัวเป็นสาว สวยๆดีกว่าจะบอกเป็นสาวชนเผ่าเลยเพราะว่าน้องมีชุดลาหูเหลืองลาหูเดียวส่วนคุณย่าเนี่ยก็ใส่ ชุดลาหูเหลือง ให้เราได้เห็นด้วยนะครับเนี่ย อันนี้คุณย่าก็ใส่อยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะ เครื่องเทศก็จะมีกระทงกระเทียม แล้วก็จะมีพวก พริกพวกหอมอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวให้เขาเตรียมไปเนาะ งั้นเดี๋ยวน้องนาบีจะมาเป็น ล่ามแปลทีนะครับ คุณย่าฟังภาษาไทยออกไหมครับ
คุณย่าครับ
ฟังภาษาไทยได้ไหม
คุณย่า
ฮะ
รู้เรื่องไหม ไม่รู้นะ
ไม่รู้อากิมาชิ
ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวให้นาบีมาแปลให้นะครับ เดี๋ยวให้คุณย่าเตรียมของก่อน
รู้หน่อยดิ
ครับ รู้แต่รู้น้อย ไม่ใช่แต่ย่อย
ครับ
เจ้าโชคดีมาก เจ้าได้กินลาบลาหูเหลืองเป็นครั้งแรกของชีวิตเหมือนค่อยเลย ปกติค่อยกินทุกชนเผ่าชนเผ่านี้ค่อยเพิ่งเจอค่อยก็อยากกินนะ
โชคดีเหมือนกัน
น้องก็บอกว่า ถ้าพี่อันแน่กินลาบก็จะมีโชคมีลาบแล้วก็จะได้เจอหนูบ่อยๆด้วยจ้ะ พี่ก็บอก จัดไป คุณย่าจะไปเก็บอะไรหนู
อยากให้อาจารย์แถม
นาบีคุณย่าไปไหนอะ
ไปเอาอะไรไม่รู้
เอาไว้อะ
ไปเอาผักในนี้
เอาผักนะไปตามไปดูดีกว่าไปตามบีป่ะ นาบีแต่งตัวเป็นสาวที่เราต้องการแล้วครับ น่ารักมากเลย นางเอกของช่องเรา นี่เป็นส่วนหลังบ้านนะครับ เมื่อกี้คุณย่าตะโกนเรียกนาบี ไป นาบีเปิดพี่ด้วยจ้ะ อ๋อนี่ อ๋อผักไผ่
อืม จับ
ก็ปลูกในครัวหลังบ้านเลยเนาะ
หอนะ
อันนี้ภาษาลาหูเหลืองเรียกว่าอะไรอ่ะ
ภาษาเราก็เลย
กระเชอ๋อคนใหญ่เรียกกระเช ยายฟังผมอ้อ
ก็เลย
ได้ฟังรู้เรื่องอยู่
แต่ว่าบางทีตอบไม่ถนัดใช่ไหม พี่อยากรู้ภาษาลาหูเหลือง จังหนูพอรู้ไหมลูก
พอรู้ค่ะแต่ปกติหนูคุยกับย่าก็พูดภาษาไทยอยู่แล้วค่ะ
ที่
เอาเหรอคุณย่าก็ฟังออก
ออก
ไป คุณย่าหมู เรียกว่าอะไรครับกะ อาลาหูเหลืองเรียกว่าอะไรย่า
ภาษา
อ๋อ
ภาษา
วาสะ
ภาษามโนมันยังก็ลืมเนาะ
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้พี่มีทุกชนเผ่าจำไม่ได้ครับชนเผ่าเลย นี่เขาจะทำลาบไง
มาดูนะมิว มาจ้ะ
ผักก็หอมมากเลย
เพิ่นว่าหยัง
บอกว่าหมูเยอะเกิน
ไม่เป็นไรที่เหลือก็หนูก็เก็บไปกินไงโน่นะ ชอบจังเลยนะเองน่ารักน่ารักเรียบร้อยอย่างเงี้ย คุณย่าหลานสาวเรียบร้อยไหม
อืม
อืม
ตะไคร้นี่อะไรครับย่า ลาหูเหลืองเรียกว่าอะไรครับ
จะใครจะใครละหู
จะไคร้เหรออ๋อก็เรียกจะไคร้เนาะ น้ำบีบพยักหน้าเลย จริงๆนี่คือคุณย่าทำกับข้าวให้กินใช่ไหมหรือคุณพ่อคุณแม่
คุณพ่อคุณแม่
จริงๆนะบีก็บอกว่าอยากให้คุณพ่อคุณแม่ทำให้กินพี่บอกไม่เป็นไรเอาคุณย่าแหละ ดีแล้วคุณย่าน่าจะเป็นรสชาติแบบ original หนู นี่สับเข้าไป
เออเฮ็ดคล้ายๆอยู่อะนะไทเหนือน้องแม่น
หรอ
แต่ว่าไทเหนือเขาจะสิใส่ข่า
อ๋อนี่เอาตะไคร้สับเข้าไปป่นกับหมูนะ
แม่นแล้วก็ฟักๆใส่กันเลย
คือ signature เขาคือมันมีขิงนี่แหละงงมากเลย
อยู่บ่อนอื่นบ่ได้ใส่เนาะ
ตะไคร้ปกติเขาไม่ได้หั่นรวมนะ
เออ ปกติก็บ่ได้ใส่ลาบอีกเดะของเรา
ไม่คือเขาจะ ไม่ค่อยใส่ลาบนะ
แม่น
คือมันจะไอ้ท้ายสอนนั่นเองก็ดูดิเครื่องเทศก็แปลกมากเลย นะ คือต้องมาให้เห็นไงอันนี้คือรสชาติแบบ original เราต้องเข้ามาสัมผัสแล้วเราก็ต้องได้ชิมด้วย อันนี้คุณย่าจะทำแบบดิบหรือแบบสุกอะครับ
แบบ
แบบดิบนะหนูกินได้ไหมแบบดิบ
หมู
สาวมักลาบที่สวยที่สุด ในบ้านแม่ข้าวต้ม นะ โอ้นี่อะไรเนี่ยหอม หอมก็สับเลยเนาะอ๋อโธ่
เออโทษ
ไม่ปกติพี่ไม่เห็นเอาสับกระหมูปกติถ้าสับกระหมูคือเลือดดิบ เลือดสดๆย่าปกติทำลาบใช้เลือดหมูไหมเลือดสดๆใช้ไหมครับ
นาวิบอกยาย
ปีใช้เลือดหมูไหม
ไม่รู้ ย่าไม่ตอบแล้ว <laughs> ย่าใช้ขิงแล้วนี่
ยายทำอย่างเดียวเลย
นะครับถ้ามีก็คงใส่ไม่มีก็ไม่ใส่ละนี่
啊，屁股还没有屁。
ไปถึงพริกใช่ไหม เป็นการทำลาบที่แปลกมากเลยอูคำ ใส่เครื่องเทศหมดเลย กระเทียมก็ใส่เข้าไปนะครับเมื่อกี้กระเทียมก็รวมๆไปในหมู ชุดนี้ที่จะสับ เครื่องเทศที่เอามาครับทั้งหมดนี้ก็คือใส่ไว้พอ เป็นชิ้นเป็นชิ้นเป็นตอนเล็กๆเราเขาก็มารวมกับหมูแล้วก็หั่นรวมทีเดียวเลยเนี่ยสับไป มันยิ่งกว่าการคลุกเคล้าแล้วก็การตำผสมที่หลังนะครับ มันเข้าถึงเนื้อเลย
หลาย หลายบ้านก็หลายสูตรนะพี่แน่เนาะ
สูตรแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน
เออสุคุ้มค่ามากนะเนี่ย
โอ้ใส่ไปคือเครื่องเทศอะใส่ไปในตอนสับหมู
อันนี้ทิ้งไหมคะน้ำทิ้งบอก
อืม ขอเลย
ทิ้งเนาะ โอเค
อ่ะก็คือเดี๋ยวคราวนี้คุณย่าเริ่มทยอยสับนะครับ นาบีแล้วไอเนี้ย เรียกว่าอะไรนะหอมเปรย์อูที่อูถืออะไรนะ
พักแพรว
ภาษานาบีอ่ะ
รัสไฟ ใช่ไหมพี่ไม่ใช่ไฟ
ไฟ <laughs> คุณย่าเอาไม่สนใจแล้ว อุ้ยคุณย่าเขาเอาอะไรสับนะอ๋อก็เอาผักสับไปด้วยเนาะ
ใช่
อ๋อเขาเอาผักที่อูเด็ดอ่ะ คือใส่ไปทีเดียวเลยแล้วก็สับนะ
ไม่เคยเห็นเนาะ
เออแปลกมากอะดูดิ
ใส่ไหมคะ พอแล้ว
เยอะแล้วค่ะ
เยอะแล้วค่ะอ๋อ
เยอะแล้วอ๋อเยอะแล้วเยอะแล้วเยอะแล้วอ๋อเขาเอาแค่ไม่เยอะครับ
อันนี้ไม่เอาใช่ไหมคะ
ใส่แล้วทีนี้
อ๋อใส่แล้ว
ใส่แล้วอ๋อคือเขาเอาชุดเมื่อกี้นะคือใส่ไม่เยอะครับแล้วก็
นี่ใส่ไหมคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นอูใจเย็นอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามใจเย็น
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้สับหมูจะสับคนแทน แปลกนะ ดูเขาสับไปเข้าเนี่ยอ๋อเขาสับทีละหน่อยเขาไม่ได้สับทั้งหมดโอ้พี่ว่าน่าเขาจะแบบเขาจะยอยให้เข้าถึงเนื้อ
เออ
แปลกนะ
แต่ ไม่เคยกิน
เออ หนูเคยกินยังลูก
กินประจ
หนูทำไมหนูไม่ทำให้ลุงกินบ้างอะ
ทำไมเป็น
เออนี่เออทำแรกก็คือก็ใส่ชุดหนึ่งก่อน อ๋อเขาแบ่งเป็นชุดๆใช่ปะเขาเอาทำทีละหน่อยทีละหน่อยเขาไม่ได้ทำทีเดียวโบ๊ะบ๊ะบ๊ะเขากลัวไม่เข้าถึงเนื้อไง แล้วเขาเดี๋ยวก็จะสับใส่ชุดใหม่ดูจากอาการแล้ว คลาสสิก
ำ
เทคนิคของคุณย่า พี่ว่าเดี๋ยวต้องสับรวมอีกทีหนึ่งพี่เชื่อเลย
อืม
โอ้ต้องใช้เวลานี่
หอม
ได้แล้วก็ใส่เข้าไปนี่
มีไมโคร
อ๋อ
มีใบโคม
ไม่
ต้องการมีดเมืองเหนือไหม
เอาบ่
เอามา
เอาน้ำก่อน
อันนี้คือต้นหอม
ใช่แล้ว
เมื่อกี้ไม่มีนี่คือพอเริ่ม สับที่สามคือใส่ต้นหอมกับ ผักชีไม่มีมั้งต้นหอมผักชีหน่อยๆ สับเป็น
อย่างเล็กนะคะ
อย่างที่สามนะครับเมื่อกี้สองอันแรกเป็นผักไผ่หอมด่วน เนี่ยดูนี่ เขาผสมแต่ละอย่างไม่เหมือนกันมีกระเทียมด้วยคือกระเทียมเขาใส่ไปตั้งแต่ที่แรกอยู่แล้วไง
กระเทียมด้วย ขิง
ขิงก็อยู่ในนี้แหละ แปลกดีว่ะ นะ เขาก็จะเริ่มซอยใหม่ เรามีแผนกกินดิบแหละน้องนามิ
อ๋อกินดิบเหรอ
กินดิบเลย
กิน
อ๋อเหรอ
ปกติหนูกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวยลูก ข้าวสวยเขาบอกของชอบ พี่ต้องการค่ะนางเอกกินลาบหนูมากับพี่บ่อยๆนะลูก
นามิ แล้วถ้ามีคนอยากกินสุกคั่วได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
คุณชายตุ้ยรับประทานไม่ค่อยได้เพราะตูดเขาไม่ค่อยดีจ้ะ
มาแล้วเดี๋ยวจะส่งปวดท้องอีก
<laughs> เนี่ยนะดูชุดนี้นะครับนี่คือใช้ ต้นหอมกับผักชีนะ แปลกดีป่ะ
แปลกเนาะ
ไม่เหมือนกันเลยแต่ละเปิดเนี่ย เป็นเทคนิคไว้เผื่อพี่เอาไปทำเลี้ยงคนอื่นบ้างพี่ก็จะบอกเนี่ย สูตรของสาวลาหูเหลือง อันนี้สำหรับมีดนางเอกที่เป็นคนที่สวยแล้วก็เป็นนางเอกคนที่น่ารักแบบนี้พี่ถึงจะให้จับนะจ๊ะ
早起来了。
แต่ว่าให้คุณย่าเป็นคนสับใช่ไหมหนู มีดงามๆคู่กับสาวสวยๆ
ว้า มีดนี้ต้องล้านวิวแน่นอน
国家嘞，国
มีดเมืองเหนือครับใครสนใจก็
กลัว น่ากลัว
น่ากลัว
อ๋อ
มีการจะบอกมีดสวยๆเลยคุณย่าบอกน่ากลัว คุณย่าครับ
国
มันดีมากเลยนะ
国了。
มีดสวยๆมีดดีๆมีดเมืองเหนือครับอันนี้คือเป็นมีดแร่มีดสับเนื้อมีดทำอาหารมีดเอาไปสับไม้ไผ่ตัดต้นไม้ได้ด้วยใช้งานจริงจากหนุ่มปากยอแล้วก็ไม่มีรอยบิดไม่มีรอยบิ่นไม่มีรอยทู่นะครับเอาไปแค่ลับคมเลยก็สามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ นะครับก็ใครสนใจก็สามารถสั่งได้ที่มีดเมืองเหนือครับผมทำลิงก์ไว้ให้นะครับเชฟแม็กเป็นคนทำเองทุกขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นการตีมีดด้วยเหล็กแหนบเป็นเหล็กแหนบของรถ นะครับแล้วก็จะมีกระบวนการที่ทำรูปทรงครับสามารถสั่งรูปทรงได้แล้วก็มีด้ามเป็นด้ามไม้ปอกเป็นด้ามไม้
晓得。
เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบสไตล์สายป่านะครับ ก็ราคาไม่แพงครับราคาไม่ถึงพันนะครับรวมส่งแล้วถ้าเกิดมารับเองก็ราคาจะลดลงไป อีก หลายบาททีเดียวนะใครสนใจก็สั่งได้ครับนะขายมีดให้เพื่อนหน่อยเพราะว่ามีดให้เพื่อนมาเพื่อนให้มีดมาหลายรอบแล้วครับไม่ค่อยได้รีวิววันนี้รีวิวให้หน่อย นะ
อูกับตัวกับสร้างคนละเล่ม
นะ
ก็จะไปใส่อยู่ลาว
แต่คุณยายบอกน่ากลัวเนี่ยยายสับเนี่ยแป๊บเดียวแหลกนะเมื่อกี้ถือว่าสับดีนะเนี่ยดูดิ
แป๊บเดียว ใช่
ไม่ต้องใช้แรงเยอะเมื่อกี้คุณยายใช้อิโต้สับโบ๊ะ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 เสียวมากเลย ผมจะมาศึกษาการทำอาหารที่ชนเผ่าลาหูเหลืองไว้เพื่ออนาคตผมต้องทำให้นามิได้รับประทาน ยินดีที่จะกินฝีมือพี่ไหม คนอื่นไม่กล้ากินหนูจะกล้ากินไหม กล้ากิน เพราะพี่เป็นคนหน้าตาดีใจดี นิสัยดี แต่ มีเงินนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่มีเงินนะ นามิอยากได้ไหมจ๊ะเห็นนามิจับไม่ปล่อยเลย อยากได้ไหมลูก เดี๋ยวจะทำให้นามิอันหนึ่งแต่อูกระตุยไม่ทำให้จ้ะ
อ้าว
แต่ว่ามีข้อแม้อย่างเดียวนามิต้องตามไปแม่ฮ่องสอนเป็นแม่เองนะเอกที่ให้แม่ฮ่องสอนก่อนพี่ถึงให้หนึ่งอันไปได้ไหม
ทำยาก
ต้องถามคุณย่าคุณย่าบอกมีดอยู่ใกล้มือกูมึงไม่ดูเลยนะมึงถามอะไรมึงก็ถามมีดในมือกูก่อน ถ้าสมมติแทงเข้าแสดงว่าคม ถ้าแทงไม่เข้าแสดงมีดไม่สู้ แต่อย่าลองดีกว่าคุณย่าบอกโอ้ คุณย่าเอา
นี่ไงเหมือนพี่แน่
คิดเลยก็คือเอาลาบในกระมังเนี่ยมาสับรวมอีกทีหนึ่งนะครับน่าจะสับไปเข้ากันเพราะว่ากี้มันมีเครื่องเทศหลายฉากใช่ไหม
คิดเด้อ
หนึ่งสองอันแรกก็คือผักไผ่หอมเปรย์ฉากที่สองก็คือชุดที่สองก็คือต้นหอมผักชี แล้วก็อันที่สามคือจะสับรวมๆทั้งหมดเลยที่มันมีเครื่องเทศที่เขาผสมอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นต้นหอม หอมหัวหอมขิงตะไคร้ สับหมดเลยเนี่ย น่าจะมีส่วนพิเศษคือการใช้พริกลาบแล้วก็การปรุงรสด้วยชูรสแล้วก็เกลืออย่างที่ผมคาดการไว้นะ อันนี้ก็รอให้คุณย่าสับให้แบบ เข้ากันก่อนเดี๋ยวดูผสมแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวกันนามินะ นี่แหละ พี่อยากเป็นเขยลาหูเหลืองนี่นามิจะโอเคไหม
ถามยากค่ะ
ถามยากอีกแล้วเหรอ
มีดครับ
ไม่กล้าถามมีดอยู่ในมือนะ <laughs> ไม่มีมีดถามแล้ว ถามเป็นความรู้นะคุณย่าผมถามหน่อยได้ไหม ปกติเนี่ย คนลาหูเหลืองเนี่ยเขาขอสาวที่เขาใช้หมูหรือว่าใช้สินสอดยังไงหนูลองถามคุณย่าที ปกติถ้าสมมติว่าถ้าจะมีคนมาขอสาวเนี่ย ถ้าเป็นกระเด็นคอยาวพี่ก็จะเห็นแล้วแต่ถ้าเป็นลาหูเหลืองเนี่ยพี่ไม่เคยเห็นเขาใช้สินสอดเป็นเงินหรือว่าเป็นเหรียญรูปีหรือว่าเป็นหมูหรือว่าเป็นอะไร
เงินด้วยหมูด้วย
เงินด้วยหมูด้วยเป็นเงินรูปีหรือว่าเงินไทย
เงินไทย
อ๋อก็คือเป็นแบบเก่าอย่างเงี้ยนะ เอาเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณเท่าไหร่
ประมาณเท่าไหร่
ก็แล้วแต่ค่ะ
หนูพูดดีๆนะพี่มีตังค์ตอนนี้นะ <laughs> จริงๆคือมันเป็นเรื่องของความรักถ้าเกิดจริงๆอยากรู้ถ้าเกิดมีใครแต่งเนี่ยพี่เข้ามาดูได้อยู่เนาะ แต่ถ้าเป็นบ้านจริงๆที่หนูอยู่ก็คืออันนั้นก็คือก็ยังมีแบบดั้งเดิมอยู่เนาะ
เออดีเลยเนาะ
เรียบร้อยแล้วค่ะอย่าพูดมากพี่แน่คุณยาย
ไม่ใช่ คราวนี้ไม่สับหมูจะสับปากคน <laughs> อย่าบอก อันนี้เพิ่มเติมเวลาเขาทำคนเขาจะทำแบบทั้งหมดเลยเขาบอกบางทีมันเยอะไปก็แล้วแต่คุณย่านะ อันนี้จะถนอมอาหารหรือจะสับต่อย่า
ไม่มี
ย่าไม่ทำแล้วมึงดูอย่างเดียวมึงก็พอแล้วมึงต้องหาม
เงียบกิ๊บ
มีจ้าไม่เป็นไรจ้าคุณย่าเป็นพี่ชอบน่ารักสำหรับพี่จ้ะ ตอนนี้คุณย่าก็เริ่มที่จะขยำนะครับหมูที่สับทั้งหมดนะครับลงในกระมังแล้วก็บอกให้น้อง นาบิช่วยแกะพริกลาบใส่ลงไปเพราะว่าจะเติมเครื่องปรุงให้รสชาติกลมกล่อม
อะไรนี่ตัวไป
เอ
นี
อ่
อูคำยิ้มเลย
ใส่เยอะๆคุณย่า
ของแซ่บ
เอาตาม
เอาสูตรของคุณย่าเลยให้คุณย่าเทกันเลยลูก
มาเข็นเอาไว้อยู่ให้ตา
พี่กินเผ็ดไหม
กิน
ได้หมดกินเผ็ดเอาเลยจ้ะลูก
ได้หมดเอาเลย เอาเลยค่ะ
หมดเลย
คุณช่วยใส่กะ
ใส่ค่ะ
ใส่อันนี้คืออาหารหลักครับ <laughs> ย่ายิ้มเลยยิ้มได้แล้ว
ลูกเดียลูกดีมาที่
เอ อ
นั่นแหละย่าโอ้โหน้อยไปย่า พูดเล่นอ๋อเขามีรสดีด้วยครับ
ปาด รสดี
หนูอะไรนะอันนี้พริกไทยอะไรลูก
มักแผ่น
มะแขวนใส่เข้าไปนะ
มาแข่มันจะไป
โอ้พอแล้วค่ะคุณย่า
แล้วก็เลย
หนักกว่าผงชูรสอีกนะรสดีเนี่ย
หนักกว่าผงชูรสอีก
อันนี้คือน่าจะเป็นเกลือนะ
เกลือ โอเคค่ะ
อ๋อก็ไม่ยากนะ คือที่เราจะเห็นเนี่ยคือเป็น ลาบดิบนะครับถ้าลาบสุกเนี่ยเขาก็จะทำอีกทีหนึ่ง นะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่าบางครั้งเนี่ยถ้าอยากกินสุกก็ไม่ยากก็คือเอาไปคั่ว
เกลือคั่ว
นะครับเราทำพอกินพอเป็นพิธีชิมรสชาติแบบเบาๆหวานๆทำกุนของกุนกลิ่นไอของลาหูเหลืองซึ่งบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดเรามาเจอคนรุ่นใหม่ทำก็จะเป็นแนวใหม่ซึ่งไม่เห็นเขาผสมหรอกแล้วก็ไม่เห็นเขาทำหรอก คือเทคนิคการทำอาจจะ แตกต่างกันแต่รสชาติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะใกล้เคียงกันขนาดไหนแต่ว่าที่คุณย่าทำเนี่ยคือครั้งแรกที่เห็นเลยสับ หมูพร้อมเครื่องต่างๆลงในกระมังแล้วก็ขยำขยำปรุงด้วยรสชาติของพวกเกลือรสดี แล้วก็ผงชูรส
โอเคลูกกับป้าให้เตมาสดเขา
พริกไทย อะไรมาแขวนแล้วก็พริกลาบทีหลังนะ ดูดีมาก
เอาชิดูเลย
อ้าวนางเอกนายบีจ้าหนูต้องชิมก่อนลูก หนูเป็นนางเอกแล้วจ้ะลูก หนูมีช้อนไหมหรือว่าไง ดูว่านาบีกินได้ไหมเดี๋ยวผมจะส่งตัวช่วยพิเศษ จอมยุทธทะลวงทวารหนัก <laughs> ชิมทุกครั้งแหละจากมากับพี่ วันนี้เข้าห้องน้ำไปกี่รอบแล้วเอารู้จริงอย่าโกหกเอาเรื่องจริง เอาเรื่องจริง อย่านิ้วกุดแล้วถ้าเธอโกหกนิ้วกุดละ3ยังไม่ถึงเย็นเลยขี้ไป3รอบแล้ว นาบีจ้าคุณจะเอาให้ชิมเนี่ย
สีขวดเจเลมเนี่ย
โอ้
คุณจะสับ หนังหมูด้วย
ใส่ไหม
ไม่ แล้วแต่สูตรคุณย่าค่ะ
อ๋อใส่เลยผมจะลองกินสุกุญย่าคุณย่าปกติก็ใส่ดิบๆอย่างนี้เลยเนาะ
อร่อยค่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อยนะนาบีเนาะ อะไรหนุ่มแล้วอะไรทำไมกินน้อยจังอ่ะ
คือที่หรอ
อิ่มใช่ไหม
อิ่มมากค่ะ
เดี๋ยวผมชิมกับนาบีก่อนนะครับนะไม่ให้ตัวย่อยกินแล้วแต่ตัวย่อยไปเข้าน้ำรอบที่4 <laughs> น่ากินน่ากิน เดี๋ยวผมจะชิมสูตรที่ใส่หนังหมูซึ่งเป็นสูตรแบบ signature หนูเคยกินแบบนี้ไหมลูก เคยกินใส่หนังหมูแบบนี้ไหม ดิบๆนี่นะ กินได้ไหม กินกับพี่คนละตอน อ้าวแล้วบอกค่ะเคยกินได้ไหม
คุณตัวโยยคุณทำหน้าตาให้มันดีๆหน่อย
เอา
นะพี่ถ้าพี่กินได้หนูจะให้อะไรพี่
ให้ของกินเองค่ะ
ให้พี่จ่ายตังค์หนูค่าตัวแพงกว่าที่พี่ตกลงไว้จ้ะ คุณย่าครับอันนี้คุณย่ากินได้ไหม คุณย่ากินไหม
อ้าว
คุณย่าไม่กินแต่คุณย่าทำให้
ไม่กี่
<laughs> ไม่กินอันนี้
ไม่สุนี่มาที
อ๋อ
อ๋อต้องทำสุก
ท้องทรงสุกเอาไปคั่วให้สุกก่อนพี่แน่
อันนี้ต้องคั่วไหมย่า
คั่ว
อันนี้คั่วนะงั้นกินนี่ดิบๆโชว์ก่อนนะครับ
ใช่กิน ดิโซก่อน
คือเวียนเนี่ย
มาเจ้าเจ๊
รสชาติก็คือ
คือวิ่งไว้เดียว
ลาบ อร่อยมากอู
อร่อย
เฮ้ย ข้าวเหนียวสักปั้นหนึ่งอร่อยเลยเนี่ย
เอาข้าวไหมคะ
แต่พี่เรากินที่ร้านเลยเอาข้าวมานิดนึงก็ได้นิดนึง
เข้าปกี่เลยเข้า
เอาตอนสุกว่ะ
เรากินข้าวนิดเดียวพอจะนะนาบิดูข้าวที่เขาหุง อูดูข้าวน้องที่หุงหน่อย ข้าวขาวมาก
ข้าวขาวมาก
โห
แต่แพ้นะพี่จ๊ะอันนี้ให้พี่โต่อยให้ลุงโต่อยเลยใช่ไหมเอาพี่กินนิดเดียว ขอจานไปหน่อย ขออนุญาตนะครับ คุณสายขออนุญาตครับคุณย่า นี่เนาะคุณสายโต่อยคุณมาซิมนะ
ครับ ผมอิ่มมากครับ
เอ้ยอย่าเสียมารยาทนางเอก นะพี่จ้าหนูมาอยู่ใกล้ใกล้พี่หน่อยให้ลุงต่อยกับชิมลุงต่อยมา อ่ะ
เร็ว
แอบมาอยู่ใกล้นางเอก
โอ้ข้าวหลายโพด
แฟนไม่มีไหมอ่ะกลัวอะไรแฟนไม่มีกลัวอะไรอ่ะ
เอาไปเอาไว้ก่อนเดี๋ยวมันกินเงิน
Mi ne a phe ta yu a phe
เอาอันนี้ไว้ก่อน
หนูเอาหนูคืนไป
si tu ye ko
กลัวมันไม่หมด
ที่ลูก
a ka tu ye ko li chi
หนูเอาคืน ไปที่ลูก
เพิ่งกินข้าว
ya bi he.
คุณครับ
มาหมาดๆเลย
มาเดี๋ยวผมชิมก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะให้คนอื่นได้ร่วมรับประทานนะครับนี่ กินข้าวกับลาบนะครับลาบสดๆ
A phe si ta yu la ma ke si.
อืม
Ni lo. Yu a phe che ma che.
อร่อย มาก
ใช่ครับ
<laughs> ยังไม่ได้กิน
กินตอนสุกก็ได้เหรอ
อ้าว
โอ้โห
อยากมีเมียเป็นก็เราหูเหลืองก็ต้องกินให้หมด
ที่เราบ่เคยกินหมูดิบจักเทื่อ
มันตัวย่อย
ครับ
เดี๋ยวคุณที่กินเถอะ
โอ้ส่งพอปวดท้องนี่จอดรถเด้อ
อร่อย จะให้อู้คำมาชิมบ้างเอาทีละคนก่อน
เป็นยังไง
ข้าวมันดีนี่มันอร่อยค่ะ
แซ่บอู
ข้าวมัน
พอดีกินเลย
อร่อยค่ะ
มันขาดพริกเม็ดพริกไปหน่อยหนึ่งต้องมีเม็ดพริก พริกที่อูชอบกินอ่ะพริกโดดอ่ะพริกลูก
อ๋อพริกโดด
จะอร่อยมาก
ต้องคั่วให้สุกถ้าคั่ว
สุกกว่านี้มันแซ่บกว่านี้อีก
เอาพริกจะอยู่
แซ่บอีกเหรออู
คุณย่าหาอะไรหนูนาบิ หาอะไรลูก คุณย่ากำลังหาอะไรให้กินเนี่ย
ลอยแล้วก็
อ๋อคุณย่า
อร่อยแล้วอร่อย
อร่อยแล้วค่ะ
คุณย่าจะใส่ซุปก้อนนี้อีกนะ
ไม่เอาแล้ว
เดี๋ยวให้อูคามาชิมแล้วก็เดี๋ยวจะได้ร่ำลาบรรยากาศวันนี้ไปนะ
โอเคครับเดี๋ยวตักให้คุณ
อูค
คำก่อน